ผมซื้อมา หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทนะครับ จากญี่ปุ่นหรือว่าเวียดนามไม่รู้นะครับ เป็นร้านเครื่องเขียนที่ขาย ส่งออกนะครับ เจ้า Pentel Orenznero นะครับ Nero รุ่นนี้เป็นดินสอกดนะครับ Mechanical Pencil จากแบรนด์ Pentel นะครับ P E N T E L Pentel ชื่อรุ่นคือ Orenznero Nero ที่แปลว่าสีดำภาษาอิตาเลียนนะครับ Orenz ก็เป็นชื่อ Product Orenznero เจ้าตัวนี้ออกมาในช่วงประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น Orenz นะครับ ซีรีส์ที่เป็นดินสอกดแบบ Auto Advance ก็คือเลื่อนไส้อัตโนมัติของ Pentel นะคิดค้นขึ้นมาช่วงประมาณ ปลายปลายปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะเดือนผมจำไม่ได้ ปัจจุบันตอนรีวิวนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็ นานมากแล้วนะครับ นานมากแล้ว ดินสอกดที่เป็นแบบเลื่อนไส้อัตโนมัติ แล้วก็ยุคแรก ๆที่ทำออกมาเนี่ย Orenz เขาก็ทำมาเป็นไส้ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรตั้งแต่ต้นเลยนะ เพียงแต่ว่ามันเปราะหักแล้วก็เขียนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยเหมือนกับยุติการผลิตหรือว่าลดการผลิต ศูนย์จุดสอง ไปนะครับ แต่พอเทคโนโลยีปัจจุบันมันดีขึ้นมามากแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาผลิตนะครับในรุ่น Graph Gear Graph พันอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าแบรนด์อื่นๆก็ทำขนาดต่างๆออกมาไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดสี่ มอมอ ซึ่งไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสอง ซึ่งโคตรเล็กเลยนะ ตัวนี้มันเป็น ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร น่าจะเล็กสุดของไส้ดินสอกดแล้วมั้ง มันมี ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดสาม แล้วก็ สองจุดศูนย์ นะครับ Crush Pencil ใหญ่กว่านั้นนี่ก็มีมั้งนะครับ ห้า มิลอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ นี่คือดินสอกดที่ได้ชื่อว่าเป็นดินสอกดที่หรูตัวหนึ่งเลยของค่ายนี้นะครับ Pentel Orenznero มีไส้ขนาด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ด้วยนะครับ ส่วน ศูนย์จุดเจ็ด กับ ศูนย์จุดเก้า ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม กล่องทำออกมาได้ดูหรูเลยนะครับ มีกราฟิกของการออกแบบ เขาบอกหมดเลยกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับแต่ละ section ยาวเท่าไหร่ เป็นกราฟิกแบบนี้ ถือว่าใจมากๆนะครับในการเปิดเผยรายละเอียดแบบนี้นะครับ ก็เป็นการร่าง แบบในการออกแบบของเขาเนี่ยละเอียดมากนะ Made in Japan ทำในญี่ปุ่นนะครับ ลิงก์ราคาใต้คลิปไปจะซื้อก็ไปกดกันเองเลย ประมาณประมาณพันกว่าบาทพันต้นๆนะครับ ไม่มีถูกกว่านี้ ยกเว้นถ้าใช้โค้ดหรือว่าช่วงโปรอาจจะมีถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่าช่วงปกติไม่น่าจะมีถูกกว่านี้นะครับ ดินสอก็จะมาในถาดพลาสติก ซึ่งกล่องเดี๋ยวผมโยนทิ้งนะผมไม่เก็บนะผมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะจะเก็บกล่องแล้ว ดินสอเป็นดินสอกดนะครับ ขนาด ศูนย์จุดสองมิลลิเมตรนะเบาแล้วก็ บางมากนะครับ ศูนย์จุดสอง ส่วนใหญ่คือใช้กันคือ ศูนย์จุดสาม ใช่ไหมครับ ก็บางแล้วเนาะ แต่ขนาดที่นิยมสุดน่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ น้ำหนัก สิบเจ็ด กรัมนะครับ สิบเจ็ด นะ ไม่ใช่ สิบเอ็ด นะ สิบเจ็ด seventeen นะครับ สิบเจ็ด กรัม มีน้ำหนักพอสมควรเลย เพราะว่าตัววัสดุที่เป็น grip ตรงนี้นะครับ จนถึงหัวปลายเลย ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เป็นโลหะ ซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นสเตนเลส เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นอะไร แต่เดา ถ้าให้เดาผมว่าน่าจะเป็นสเตนเลสนะครับ ทำสีดำ ส่วนความยาวโดยรวมนะครับ หัวจนถึงหางเลยอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ถ้าเป็นนิ้วก็ประมาณ ห้าจุดหก นิ้วนะ โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่ามีความยาวประมาณหนึ่งนะ มันเพรียวๆนะครับ ส่วนที่น่าสนใจของเจ้า Orenz นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Orenz Generation ไหนก็ตาม ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบเจ็ด มา ยี่สิบสาม อะไรก็ตามเนี่ย น่าสนใจก็คือไส้มันจะเป็นระบบ Auto Advance ก็คือเลื่อนขยับไส้อัตโนมัติเมื่อเราเขียน พูดอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆก็คือใส่ไส้เข้าไปกดคลิกคลิกยืดออกมาปุ๊บเขียนไปเลยครับ เขียนไปเรื่อยๆเลย เขียนไปกี่หน้ากี่หน้าไม่ต้องกดอีกแล้วครับ จนกว่าไส้มันเนี่ยจะเหลือนิดเดียวแล้วกลไกมันจับไส้ไม่อยู่แล้ว ก็กดไส้เก่าทิ้งนะครับ แล้วใส่ไส้ใหม่เข้าไป แต่สิ่งที่หลายๆคนทำเนี่ยก็คือจะเอาไส้ใหม่ใส่เข้าไปแล้วดันไส้เก่าออกประคองไว้ ซึ่งน้อยคนมากครับที่จะใช้ไส้ดินสอกดจนหมดเกลี้ยงจริงๆ ส่วนมากก็จะหักนะครับ หรือไม่ก็ตกกระแทกจนมันแตกข้างใน มันก็เกิดความเสียหายนะครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตดูพี่ๆเพื่อนๆผู้ชมก็จะเห็นได้ชัดๆเลยว่าหัวไพ่ของเขามันแหลมออกมานะครับ มากๆเลย แล้วก็เวลาผมกดเลื่อนไส้เนี่ย ไส้บางมากนะครับ เล็กและบางมาก ซึ่งเทคโนโลยีหัวนี้นะครับ มันทำมาสำหรับการป้องกันไส้หักด้วยนะครับ เพราะว่าตัว sleeve หรือตัวสเตนเลสที่เป็น sleeve เนี่ย มันสามารถที่จะถูกดันกลับเข้าไปได้ด้วยแบบนี้นะครับ แต่เราปล่อยมันก็จะดีดกลับออกมา ซึ่งกลไกนี้จะเป็นกลไกที่ Pentel คิดค้นขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยป้องกันไส้หักขณะใช้งานนะครับ คือถ้ายืดออกมาเยอะมันก็จะหักใช่ไหม แต่ตัว sleeve นี้มันจะถูกดันไส้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อผมขยับ เห็นไหมครับว่าไส้มันจะยาว นี่ผมไม่ได้กดท้ายนะ ผมแค่เขี่ยข้างหน้าเฉยๆนะ มันออกมาเองนะครับ อีกอันนึงที่ช่วยไม่ให้ไส้หักก็คือเทคโนโลยีการผลิตไส้ดินสอนี่แหละ เขาจะมีการออกแบบใช้วัสดุ แล้วก็เทคโนโลยีผลิตที่มันมีโครงสร้างของตัวกราไฟต์แล้วก็ตัวดินที่ผสมเข้าไปเนี่ย เป็นส่วนผสมลับมันนะครับ ให้มีโครงสร้างที่มีความแข็งแรงยืดหยุ่น ไม่เปราะไม่แตกง่ายๆนะครับ แต่ก็ใช้เขียนได้ดีด้วย ก็เป็นคีย์สองอย่างที่มีนะครับในการผลิตไส้ดินสอที่เล็กและบางถึง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร กับกลไกที่ Auto Advance ก็คือเลื่อนไส้อัตโนมัติ เมื่อกดคลิกทีเดียวเราเขียนไปยกเขียนยกเขียนยกมันจะยืดยืดยืดออกมาเอง ส่วนหัวตรงนี้จะทำเป็นลักษณะทรง bullet นะครับ เรียวขึ้น แล้วก็ grip section นะครับ หรือว่าส่วนที่เป็น grip เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมนะครับ ซึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็น แปด เหลี่ยม สิบ เหลี่ยม หรือ สิบสอง เหลี่ยมนะครับ แล้วจะมีการบากเป็นร่องนะครับ no ring แบบนี้มันทำให้จับถนัดมากนะครับ เกือบเกือบจะเป็นดินสอกลมแล้วนะ แต่มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่ แต่ก็ไม่ได้เหลี่ยมจนเจ็บมือนะครับ แล้วเป็น grip ที่กันลื่นได้ดี มีพื้นที่ grip ยาวมากๆนะครับ เยอะเลย ซึ่งถ้าลองวัดคร่าวๆเฉพาะพื้นที่ grip เนี่ยมีพื้นที่ยาวจนถึง สอง นิ้วเลยนะครับ สอง นิ้วหน่อยๆเลยนะ ห้า เซน ห้าจุดห้า เซนติเมตร ถือว่าพื้นที่ grip เยอะมากนะครับสำหรับคนที่ชอบจับใกล้ตัวหัวมันหรือว่าจะขยับขึ้นมาอีก ชอบจับห่างๆ drawing นะครับ จับท่าทางต่างๆ แต่จริงๆนี้ตัวนี้ก็ไม่ใช่ดินสอวาดภาพนะครับ เป็นดินสอใช้เขียน ตรง section ตรงกลางตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ของแบรนด์ Pentel แล้วก็ตัว pipe ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมไม่มีลายกันลื่นนะครับ แต่ไม่ใช่หกเหลี่ยมสิ เป็นเหลี่ยมไม่รู้เป็น สิบสอง เหลี่ยม หรือว่า สิบ เหลี่ยมหรือกี่เหลี่ยมนะ มากกว่า หก แน่นอนนะ เป็นวัสดุเรซินนะครับ body เขาก็จะไม่ค่อยมีน้ำหนักมาก แล้วก็ลดภาระเรื่องค่าใช้จ่ายในการผลิตด้วย สัญลักษณ์ก็จะมีเขียนว่า Orenz Pentel แล้วก็เป็นรุ่นคือ พี พี สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ขนาด ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็เล็กมาก คลิปเป็นคลิปโลหะสีดำแบบ snap เข้าไป พ่นทรายสากๆแบบนี้นะครับทำให้มันลอยขึ้นมาจากตัวด้ามที่มันเป็นความดำด้านๆครับ Nero แปลว่าสีดำก็คือมันเป็นสีดำนะครับ ตัว ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ก็จะเป็นตัวหนังสือสีอื่นนะครับ ส่วนการโหลดไส้นะครับก็คือดึงตัวฝาครอบท้ายที่เป็นปุ่มกดเป็นปลอกโลหะออก ดึงตัวยางลบที่เป็นจุกครอบออกพร้อมกับอันนี้จะเป็นตัว pipe cleaner นะ pipe clear ก็คือเวลาหัวมันตันก็เอาด้านนี้แหย่ แต่สาเหตุที่เขาทำเป็นหยักๆแบบนี้เขาป้องกันในหัวเนี่ยมันหล่นลงไปแล้วมันเข้าไปแทนที่ไส้นะครับ มันก็จะติดอยู่เวลามันหลุดลงไปมันจะไปติดอยู่แล้วมันจะเคาะออกนะครับ แล้วก็ไส้ก็มีแถมมาแล้วด้วยนะ โคตรบางนะครับ เล็กมากดูดิ บางมากๆเลยนะครับ ก็ผมเองก็ยังไม่ได้สั่งไส้สำรองมา แต่ว่า Pentel เขาก็ผลิตออกมานะครับ เดี๋ยวก็จะสั่งไส้สำรองมาใช้เป็น เอช บี กับเป็น B แล้วก็เป็น สอง บี นะครับ ใช้งานก็คลิกไปเลย ไส้มันก็จะยืดออกมาเองนะครับ แต่นี้คือหัวมันมีสปริงหดกลับนะ แต่ว่าพอปล่อยปุ๊บมันจะยืดกลับมาที่เดิมนะครับ ลองเทียบกับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ดูเนาะ อันนี้คือ ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดห้า หัวนะครับ ดู แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเก้า นี่ไม่ต้องเทียบนะ ใหญ่มากนะครับ ลองเทียบดู ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด เห็นไหมครับ เอาบางแบบบางมาก คราวนี้พูดกันเยอะแล้ว ลองเขียนดูบ้าง ไอ้ฟีเจอร์ที่ว่าเนี่ยคือกดทีเดียวนะครับ หรือว่าสองทีแล้วเขียนไปเรื่อยๆ หัวมันจะยาวมาเรื่อยๆ อ่า ผมกดออกมาแค่นี้นะครับ แค่คลิกเดียวนะ เอาใหม่ รีเซ็ต ไม่มีเนาะ คลิกเดียวนะครับ อ่ะ ผมเขียนไป ผมไม่กดเลยนะ เอาหัก เอาใหม่ อีกทีหนึ่ง เริ่มใหม่นะ อ่าหัก คือไส้บางเนี่ย โอกาสหักมันมีอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ผมเองก็ไม่ใช่คนที่เขียนไม่กดนะ ผมเป็นคนที่เขียนกดมากนะครับ เดี๋ยวลองยืดดูที่หัวนะครับ นี่ผมเขียนไปเยอะแล้วไส้ ศูนย์จุดสอง เนี่ยปกติมันน่าจะ สึกไปเยอะนะครับ แต่เห็นไหมครับว่าหัวมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะ ยืดออกมาประมาณนึงไม่ได้ยืดเยอะนะ แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบ หดเข้าไปเยอะเนี่ยก็ยังเขียนเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบ ปกติมันควรจะ มันควรจะสึกแล้วก็ต้องกดใหม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเขียนมาขนาดนี้ ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เพราะมันมีกลไกในการยืดไส้อัตโนมัตินะครับ นี่ก็เป็นฟีเจอร์ที่มีอยู่ในเจ้า Pentel Orenz นะครับ Nero นะครับ ศูนย์จุดสอง ต้นยอมรับเลยว่า sensitive กับการกดมากนะครับ ถ้ากดแรงไปนี่ไส้หักเลยนะ ผมเป็นคนเขียนกดมากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสอง เนี่ยใช้ทำงานละเอียดละเอียดนะครับ ไม่เหมาะกับการใช้ เขียนกดหนักๆ จดเร็วๆ บางทีรีบเกินก็หักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นดินสอกดไส้เล็กที่สุดแล้วแหละที่ผมมี Pentel Orenznero ศูนย์จุดสอง เราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดี HEBI RAIDEN Out โบนัสท้ายคลิป แกะให้ดู สำหรับใครที่ยังไม่เอา ไส้แม่งบางสัตว์ นี่หัวนี่เป็นเหล็กนะครับ เป็นโลหะทองเหลือง ตรงนี้ถอดไม่ได้นะครับ มันทำ fix มาเลย แล้วการใส่ไส้กลับแบบทั่วๆไปก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะหักนะครับ ผมก็ต้อง ปลดเปลื้องภาระตรงนี้ออก ถอดฝาท้ายออก เทไส้เก่าออก เอาไส้นี้ใส่กลับเข้าไป นี่ปลอกมันเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกลไกข้างในมันมีแค่นี้แหละ นี่เป็นปลอกนะครับ เอาหัก ใส่กลับเข้าไป อ่า กดให้ออกมาก่อน ผมจะใช้ไส้สั้นนะครับ อ่า มาแล้ว โอเค อันนี้ก็เอาไส้สำรองใส่กลับเข้าไป เพราะว่าใช้ไส้ที่มันสั้นนะครับ ที่เขียนไปแล้ว ตอนนี้ไส้สำรองยังไม่ได้ซื้อมาเลยนะครับ มีอยู่แค่สองอันแค่นี้นะครับ ถ้าหักหมดก็ เซ็งโคตรนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ